ปลาเข็ง อู้ย ยังเข็งยังมาใหญ่ว่าแต่ปลานิล บ่ โอ้ย ม่วนกุบ
ของยายตูนบ่ ฮะ
ของแม่ยายตูนแล้ว ออกมาพี่
ของยายตูนมาแล้วนี่
อ้วน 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 นี่ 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 นี่อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ลูกนี่ เออ นี่ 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 ซาวเบิ้งอยู่นี่ นี่ นี่ อยู่ใบซาดนี่ ปลาค่อ คือปลาหยัง ปลาดิ
ปลาใบ
บ่แม่นปลานี่ เห็นบ่ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ นี่
นี่ดิ อยู่นี่
นี่ โอ้ย ตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ อุ้ย
เอาไปลูกครับ
แหม มึงสิไปไส มึงสิไปไส หยุด หยุด
เอาไปหลุดนี่นะ
หยุด จับบ่ได้ก็ตีนเกี่ยวก็ได้ เว้ย
ไม่ได้
ได้แล้วพี่น้อง เอาเลยเยอะ โอ้ หมานอยู่เด้ เห็นว่าก็เลย
นี่ตัวนึงอยู่นี่
ฮะ มันแม่นบ่ ไว้ใจบ่ได้เด้อนี่ ไว้ใจบ่ได้เด้อนี่ กันว่าหัวลุบลงนี่ รอแต่กันจับงูเด้ เว้ย <laughs> ตกใจปลาค่อ <laughs> โอ้ ตกใจปลาค่อพี่น้อง โอ้ย ว่าหันเหยียบเขาเต็มตีนเลยเว้ย ไผสิบ่ตกใจเนาะ
เอามันบ่เกินน้ำนี่
น้ำมันไปบ่หา
โอ้ย บ่ได้จับปลานะพ่อ โตหากินมากับคุณ
<laughs> ปะเนี่ยคุ้มเครื่อง โอ้ย ตาย ตาย ตกใจหามเอ้ย <laughs> โอ้ย อู้ หลายอยู่เด้ ปลาไป ไปเบิ่งบัดมันขึ้นวะนี่ ฮะ แม่นยังละอ้วน โอ้ ปลาดุก ปลาดุก เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิทำการเลี้ยงพระครับผม ตักบาตร โอ้ ยังก่อน เลี้ยงเพล เลี้ยงเพล เลี้ยงเพลพระครับ โอ้ ไอ้เคนจับแม่ บ่ได้จับน้ำหมู่แม่ ว้า จับ พี่ ของแท้ปลาดุกใหญ่พี่ มาเอาปลาดุกใหญ่นะนี่ บักใหญ่ได้บัดนี้ พี่ อย่าไปถามหามันว่าบ่มีบัดนี้ นี่ตัวหนึ่งนี่ มีแต่บักใหญ่ๆ เลยบัดนี้ เอ้ย ของแท้บัดนี้ อย่าว่ามีแต่ปลาค่อใหญ่บัด ปลาดุกใหญ่ก็มี สองตัวครับพี่น้อง แบบใหญ่ๆ เลย ปลาดุกมันมักซ่อนอยู่นำสิเด้อ มีบ่ ฮะ ใครอะ ปลาไหลเกล็ด ของแท้ว่าเอา ฮะ อุ้ย นำหาปลาไหลเกล็ดพี่น้อง เอาออกเด้อเจ้า บ่ไปไกลได้อรอนนะ <laughs> ฮะ แหม ของแท้เลย <laughs> ย่างข้ามไปข้ามมาอยู่เลย เฮ้ย เออ นี่ดิ เอานี่ดิ นาเขียด ปลาดุกปลาดุกนาเขียดปลาดุกไง มึงสิหนีไปใส่ นี่ปลาข้อตัวนึงก่อน เฮ้ย ใครล่ะ เฮ้ย โอ้ย แนวตักไหมพี่ โอ้ โอ้ยแนวตักปลาดุกไหม อู้มีของแท้อ้วนตัวไงด้วยอ้วน ปลาคอไงลูก อู้ นี่ เดี๋ยวหาปลาดุกก่อน เฮ้ย เจอปลาไหลเก็ดอ่ะเป็นยังไงเจ้า นาเขียดมาเอาปลาดุกตัวนี้นะนาเขียด นี่นาเขียดปลาดุกปลาดุก
ปลาเองปลาเองเออพระท่านได้พอปลาเองอยู่
เอา ปลาดุกนี่อันตรายพี่น้อง จับต้องจับดีๆแล้วมันมีเงียง เอา
ใส่ถุงแล้วกันเหยื่อ
ฮะ เอา หลุดไป ฟังนี่คือนางเฮ้ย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  ปลาดุกวะดุกไงดุกไง ฮะ ปลาคอบ่ อุ้ยของแท้อุ้ยอุ้ย โอ้ย ปลากำลัง ลงนี่ตัวหนึ่ง นี่ไปแล้ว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 นี่ นี่ผมไล่ไปแล้วเขาไป เขาแล้วนะดิ เออลงมาแล้วพุ่นปลาดุกเริ่มลงแล้วเด้ โอ้ ห่อใส่ผ่าเลยหลานไส้
บ่เร็วๆว่าจะสองตัวตัวนั้นมันหลุดมือ
ว่าเดี๋ยวสิไปจับปลาดุกกัน ยี่ซื้ออะไรล่ะปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุกหน้าดุกหน้า ปลาดุกหน้า อ้วนๆอยู่ในหญ้านี่มีป่ะนี่ เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลากำลัง <laughs> โอ้หินโอ้ อุ้ยหินแฮ ห้องซักตายแล้วฟังหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> มันจะเข้ากระเป๋าผมได้เลยล่ะ โอ้นี่นี่นะเกียรตินะเกียรติ นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ ตัวจะว่างูแล้วนี่ นี่ได้เห็นแต่หางนี่ ปลาห่วยปลาข้อนี่ <laughs> เอาใหม่เกียร์ เฮ้ย ของแท้พี่น้อง ปลาดุกบ่ อู้ใหญ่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 ตัวนี้ เดี๋ยวนี่แม่ พูนไปหาสวิงเพิ่นแล้วนั่นน่ะ ว่ามันขึ้นมันจากตมเนาะ ขึ้นเรื่อยเด้อ
โอ้ยเข้าท้อง
เอาโยนแม่นบ่เอา <laughs> นี่เด้อยังนาเกียรนี่มนอยู่นี่ เห็นว่าห้อยดินเหลืองๆนี่ เอาเจ้าเคลียร์ก่อนวะ <laughs> บ่มั่นใจ <laughs> โอ้มัน ตะปะเคียงกับปลาดุกไว้ กินตะปะเคียงกับปลาดุกเด้อท่าน <laughs> ฮะ อยู่ในหัวกะโหลก ว่า ตอนนี้มันสนอยู่น้ำหญ้าอยู่ป่า ว่านออก
โอ้ยประกอบมาใส่เองแล้วนี่
เนาะ แมงตับเต่ากระไรพี่น้อง อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอหน่อย โอ้ได้ตัวบางใหญ่เฉยว่ะ ตีนเหยียบเพิ่นออกมาที่บังหัน นี่ดิ นี่ดิ นั่นดิเห็นบ่น่ะ ไปแล้วป่ะ โอ้ยหลายตัวที่บวก เว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปลาไหลไงปลาไหลไงพวกขัง
เฮ้ย
นี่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 ปลาไหลไง
เฮ้ยโตมัน
เอองานไปรถ
หนีแล้ว
เร็ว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 
เร็วจังไหนเนาะ
ปลาไหลไงปลาไหลไง
มา
ปุ่นลูกมันเต็มอยู่เห็นบ่ นี่เดี๋ยวเบิ่งตัวงูนั่นนี่
นี่งูใหญ่
โอ้ยนั่นงูใหญ่ดอกกันบ่เปลี่ยนไหลตั้งหากปลาไหลตั้งหาก โอ้ย เอ้ย ปลาไหลปลาไหลเอาปลาไหล มันหมุนมาได้ดอกเพราะมัน
ได้
หญ้าไหล
จะเรียนให้คุณบอก
โอ้ยใหญ่โพด เอานี่ปลาคอใหญ่ก่อนเอากันคอใหญ่ก่อนนั่นดับแรก เออ เห็นปลาไหลใหญ่พี่น้อง
ไปถือลงไปผมนี่ไปวนผมไปผมไม่เบา เอา ลงมาอย่างนี้เขาจับเอาแล้ว เอา นี่บ่พอหน่อย
โอ้มันจะไปใช้ระบาดนี่
โอ้ยถอดไกลแล้วมันเก่าหัวไกลเลยป่ะ
เขาสิได้มัน โอ้ตัวบักใหญ่เลย รุ่นใหญ่เร็วกี่ใหญ่เร็วกี่หมดแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวจะหนึ่งก่อน
ลงลุมบ่
เขาหูมันยักแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเลย ใหญ่เลย
เอาหอดไว้
มันไปทางพุ่นไหม
ตกใจปลาไหลบ่
เออมาทางพี่แต่ตกใจปลาไหลไง ตัวใหญ่โพดไว้นึกว่างูไหม
โอ้ยเดี๋ยวผมว่ามีหางมันไปแล้ว
ฮะ
หางไปแล้วมันหัน
พี่บ่
หาง
โอ้นี่มวนแม่นบ่ โอ้นี่หางตัวน้อยนี่ตัวน้อย อันนี้ตัวน้อยน้อยน้อย โอ้ย
ต้องทำให้ได้
เอ้า โอ้ย โอ้ย เอาสองตัวได้มันเอียงนี่โอ้ยเดี๋ยวมันจับอิบ โอ้ย
ดีน้องห้วยแม่
เฮ้ย งูกระไร
หลายคนแล้ว